ฮัลโหลครับ ก็มาต่อกัน จาก part ที่แล้วนะครับผม วันนี้จะมายิงปืน ให้ชมกันนะครับผม
ชิบหายเอ้ย
ไม่เห็นมีกระสุนเลย แม่งโคตรแหลกเลย ก็มาลองดูข้างใน AW ตัวใหม่ลายไฟสุดสวยนะครับผม ผมว่ามันสวยดีนะ สวยมากด้วย เหี้ย แหลกแม่งอยู่ได้เย็ดเป็ด ด้วยตก อุ้ย ศพดิน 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 โอ้โห ก็ถือว่าแรงดีนะครับ แต่คือ AW ตัวเนี้ยมันลูกมันจะย้อยเร็วกว่า AW ตัวเก่านิดนึง กันไกร เพลงอะไรตายวะเนี่ย กันไกรเนี่ย ผีต่อปืนนะครับผม
โอ้ย
แพ้หมอก จ้ะ ก็ตายอยู่นะ แต่นานหน่อยนะ <laughs> แล้วเทระบบอะไรเนี่ย กระบองเหรอ อ๋อ กระบองตำรวจใส่หนาม ฟาด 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 เออ เท่ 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 ฟาด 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 <laughs> เร็วดีว่ะ มีหนามใส่ด้วยเว้ย อันนี้อะไร อ๋อ ไม้ติดมีด แทง แทง <laughs> อย่า แทงอย่างเดียว แทงเสีย แทงเสีย เรื่อยเรื่อย แล้วก็มาเทสระบบลูกซอง แล้ว นั่นไง เฮีย แหลกจังเลย ก็ประมาณเนี้ยครับ ไม่มีอะไรมาก ผมขอจบการรีวิว part 2เพียงเท่านี้ก่อนนะ คอมไม่ไหวจริงครับ แหลกมาก
Có súng ngắm vào thằng nó hay đó hè.